ของผมคือสมุด
ผมคือคีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดอย่างนี้ต้องกดพิมพ์เป็นคำว่าสวัสดีวันจันทร์
ชิวๆกดเนี่ยสบาย
แปลกๆ ปุ่มปุ่มปุ่มดูไม่ดีอ่ะ
ปั๊มปั๊มลองเปิดสมุดให้พี่ดูหน่อยนะ
เปิดกี่หน้า
ประมาณสักสามสี่หน้า ใช่ปะเนี่ย
ใช่คีย์บอร์ดเอาเคาะเคาะให้มัน
เช็ควัสดุ
เออกอกแก๊กอะให้มันกอกแก๊กนิดนึง นี่เสียงไม้ไปเนี่ย ใครเคาะประตูอ่ะเดี๋ยวก็เปิดให้แป๊บนึง
โอเค ฉีกสมุดให้ดูเลยดิ
โอ้โห โอ้โหฉีกนิดเดียวได้ไหมอ่ะ
สมุดสมุดนี้คือคือใช้งานไม่ได้เหรอหรือไง
ไม่มันใช้ได้แต่ว่า
เอาของใช้
อ่ะ พอไหม ฟังไฟอีกทีนะ เออคีย์บอร์ดอันนี้ยี่ห้ออะไรอ่ะ
นี่ไง Logitech อะ ใช้ประจำ
ว่าแล้ว มันมีแค่สองปุ่มใช่ไหม
โอ้ยปุ่มเป็นล้าน
กดกด spacebar ปุ่มเดียวนะ
ต้องใช้นิ้วโป้งนะเป็นบาร์
อืม ที่ปุ่มแปลกๆอ่ะ
สมุดนี้สมุดแข็งปะเนี่ย
มันโคตรหนา
ไหนไหนลองลอง แบบโยนลงพื้นดิ
แปลก
ว่ากระดาษสีอะ
เมาส์อ่ะเมาส์
อ่ะเฉลยเอามาดูเลย
โอ้โห
โอ้ มึงไปฉีกของพี่ทำไม
ก็พี่ก็พี่บอกจีก